ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ทางกระทรวงการต่างประเทศของเราก็มีการทำหนังสือประท้วงนะคะไปยังสถานทูตกัมพูชายังประเทศไทยนะคะแน่นอนค่ะเพื่อที่จะเป็นการตอบโต้นะคะว่าการที่ทางฮุนเซนเนี่ยมีการอัดคลิปเสียงการสนทนาส่วนตัวระหว่างนายกอิงกับทางฮุนเซนเนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องค่ะหลังจากที่กระทรวงการต่างประเทศเชิญเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยนายฮุนซาเรือนเป็นหลานชายของฮุนเซนนี่แหละค่ะมารับหนังสือประท้วงซึ่งฝ่ายไทยเห็นว่าการกระทำดังกล่าวขัดต่อจรรยาบรรณและมารยาทพื้นฐานของการปฏิสัมพันธ์ระหว่างรัฐที่ไม่อาจยอมรับได้และถือว่าเป็นการทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกันส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศและความพยายามที่จะใช้กลไกทวิภาคีในการแก้ปัญหาตามแนวทางปฏิบัติสากลและเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันโดยย้ำว่าการดำเนินการของฝ่ายไทยเป็นไปตามแนวปฏิบัติทางการทูตกระทำโดยการใช้วิจารณญาณมีความรอบคอบโปร่งใสมีวุฒิภาวะใช้สันติวิธีแล้วก็ดำเนินการอย่างเป็นทางการค่ะ
ครับ ครับก็
นี่ก็ถือว่าเป็นการตอบโต้ทางการทูตนะคะ
ใช่ครับ ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาก็ประกาศเตรียมใช้มาตรการรุนแรงต่อกัมพูชาด้วยการสั่งห้ามชาวกัมพูชาเข้าประเทศหรือว่าขึ้นแบ็คลิสต์ครับรวมถึงจะมีการขึ้นแบ็คลิสต์บริษัทในเครือของตระกูลฮุนเซนอย่างชัดเจนโดยบอกว่ากัมพูชาเนี่ยได้กลายเป็นพันธมิตรของทุนจีนสีเทาแล้วก็เป็นแหล่งฟอกเงินระดับโลกสะท้อนถึงการที่สหรัฐมองกัมพูชาเนี่ยเป็นภัยคุกคามเชิงยุทธศาสตร์มากกว่าพันธมิตรในอดีตครับคุณผู้ชมฮะ ขณะเดียวกันก็มีความเคลื่อนไหวของชาวเวียดนามด้วยนะ
ขณะที่ ใช่ชาวเวียดนามคุณผู้ชมเนี่ยโอ้โหเขาออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะปมการหารือส่วนตัวระดับผู้นำประเทศที่ถูกบันทึกกลายเป็นเครื่องมือที่กัมพูชานำออกมาแฉโดยระบุค่ะว่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เมื่อครั้งสมเด็จฮุนเซนเคยหนีไปขอความช่วยเหลือจากเวียดนามแต่ตอนนี้กลับกลายทรยศนะคะเช่นตัวอย่างของคนทรยศไร้เกียรติและบางคนก็บอกว่าตอนนั้นพวกเขมรแดงหนีมาขอให้เวียดนามช่วยตอนนี้กลับไปร่วมกับจีนแล้วก็บางข้อความก็บอกว่าความเคารพถูกวางไว้ที่ผิดที่ฮุนเซนคือคนแก่ไร้มารยาทต่ำทรามความคิดเห็นส่วนใหญ่เป็นการแสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรงต่ออดีตผู้นำกัมพูชาทั้งสิ้นนะคะก็มีการตำหนิกล่าวหาสมเด็จฮุนเซนค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมแล้วก็มีรายงานด่วนเข้ามานะคะว่าทางรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับสมเด็จฮุนเซนกรณีที่มีการปล่อยคลิปเสียงการสนทนาระหว่างนายกไทยกับทางฮุนเซนออกมานะคะก็ถือว่าเป็นการละเมิดดำเนินคดีกับเขาไปแจ้งความไว้ที่ไซเบอร์เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าเราจะดำเนินคดีกับเขาได้แค่ไหนอะ
ครับ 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 ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ